สวัสดีครับ สยามนิสสันเซลล์สาขาวิภาวดีนะฮะที่ปรึกษาการขายสำราญวันใจนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำโหมดการขับขี่ Drive Mode นะครับสำหรับรถนิสสันคิกนะครับผม
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายนิชนันต่อศรีเจริญค่ะวันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้วิธีการเข้าเกียร์ว่างของรถไฟฟ้าคลิกคันนี้ค่ะ
ครับผมงั้นเรียนเชิญด้านในรถเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำการขับขี่ ในรถ Nissan Kicks e-Power โหมดการขับขี่จะมีทั้งหมดสามโหมดด้วยกันนะครับผมโหมดแรก Normal Mode Normal Mode นี้อัตราเร่งนี้จะดีเยี่ยมเหมือน เราขับขี่รถโดยทั่วไปทั้ง D Mode D Mode นี่ก็คือเหมือนกับขับรถยนต์ปกติและ B Mode เพิ่มความนุ่มนวล นะฮะในการขับขี่ ลงทางลาดชันนะฮะ อีกโหมดหนึ่งก็เป็น Smart Mode นะฮะ Smart Mode ตัวนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งนะครับผม แล้วก็ชะลอความ เร็วได้นุ่มนวลนะครับผม โหมดอีกโหมดหนึ่ง Eco Mode Eco Mode เนี่ย จะออกตัวด้วยความนุ่มนวลนะฮะแล้วก็ มีประสิทธิประสิทธิภาพสูงในพลังไฟฟ้านะครับผม โหมดอีกโหมดหนึ่งเราที่เราจะแนะนำคือ การใช้ อี วี อี วี เนี่ยจะเป็นโหมด อีกขั้นตอนหนึ่งที่เงียบสนิทและมีประสิทธิภาพด้วยพลังงานของแบตเตอรี่ทั้งหมดนะฮะวันนี้เราก็ขอแนะนำทั้งสามโหมดในการขับขี่ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการขับขี่กับนิสสันคิกเรานะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับโหมดการขับขี่และการเข้าเกียร์ว่างในวันนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะสไตล์ไหนไลฟ์สไตล์ไหนคุณก็ตอบโจทย์ได้ใน Nissan Kicks e-Power ของเรานะครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ